มาเลยครับโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสงรับโทรศัพท์แล้ว
รับจริงเนี่ย
เดี๋ยวเราจะคุยกับเขาเดี๋ยวนี่ สวัสดีครับโค้ชโอ่งครับ
สวัสดีครับโอง
ครับ สวัสดีครับ
โอ้โหเนี่ยผมตามมาหาคุณตั้งนานแล้วเนี่ย นี่ตอนนี้
ฮัลโหล
อ่าได้ยินเปล่า
ครับ ครับได้ยินแล้วครับ
อ่า เอาละโอเคตอนนี้กลับถึงบ้านแล้วดิ หรืออยู่บ้าน
ยังครับ อยู่ อยู่กำลังขับรถ
อ๋อกลับเลย
กำลังจะ กลับบ้านนะครับ
อ่าแต่คุยได้ใช่ไหม
คุยได้ครับ คุยได้
คุยได้คุยได้
อ๋อ
คำถามแรกถามว่าวันก่อน
โค้ชวัง
คุณโค้ชวังชมคุณมากเลยว่าคุณผ่านบอลได้เนียบมาก จริงเปล่า
นะ
จริงหรือเปล่าคุณผ่านบอลได้เนียบเลยเหรอ
อ่า อันนี้ต้องถามโค้ชวังเอง
ก็เขาบอกว่าคุณผ่านได้เนียบมากคือถ้าสมมติว่าคนอื่นเคลียร์ให้หรืออะไรให้เนี่ยเขายิงไม่เข้าแน่
อ๋อ เอาคนรู้ใจ คนรู้ใจครับ
คุณรู้ใจกันใช่ไหมอ่าคุณต้องตอบแบบนี้ว่ารู้ใจกัน
ครับ
อ่ะถามก่อนก่อนที่จะเคลียร์ให้ได้คุยอะไรกันไหม
อ๋อ ก็ ก็ ก็บอกให้เขายิงไปเลย อะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้อะไร
อ่า อ่า
เพราะว่าตอนนั้นช่วงนั้น สิบเอ็ดต่อเก้านะใช่ไหม
อืมอ่าใช่สิบเอ็ดต่อเก้าคือคือวังมันบอกว่ามันอืม
อ่า เพราะว่าเหนื่อยเหนื่อยมากแล้วเหนื่อยมากแล้ว ปกติลูกลูก
<laughs>
ปกติลูกนั้นคงต้องเปิด เปิดให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ให้เพื่อนเข้าทำ
อืม
แต่ว่าลูกนั้นมัน
อืม
มันรู้สึกว่า ร่างกายก็ โดนบดอยู่ตลอดเวลา
<laughs>
มัน มันก็
อืม
คล้ายๆบอกว่าก็ยิงไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ย ออกก็ยังได้ตั้งหลักใหม่ได้อะไรเงี้ย
อืม อืม
อืมให้ให้ณนงคุยกับให้จำนงคุยกับโค้ชโอ่งเลย
อืมอืม ไม่ไม่ไม่ผมผมไม่อยากรู้แค่นั้นนะอย่างอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวให้ต้องถามทีนี้หลังจากที่มันยิงประตูไปแล้วมันเข้าคุณเชื่อไหมว่าลูกนั้นจะเข้า
ก็ไม่ ไม่ ไม่ได้คิดอะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่า
เพราะ
คือ คือมันก็เป็นลูกเซอร์ไพรส์ลูกมหัศจรรย์ลูกหนึ่งนะผมว่ามันยากเพราะระยะ
อืม
ระยะมันไกลด้วยค่อนข้างไกลสี่สิบหลาได้นะผมว่ามันไกล
อืม อืม
แล้วก็มุมมันไม่ได้ว่ายิงตรงกลางประตูนะนี่มันยิงออกเยื้องๆไปทางด้านด้านซ้ายของสนามด้วย
อื
อืม
ม
ก็เป็นลูกที่ยากนะครับ
อืม อืม
ก็ไม่รู้ว่าถ้าได้ยิงอีกหรือยิงอีกร้อยครั้งจะเข้าหรือเปล่า
<laughs>
เป็นลูกที่โอเคแต่ว่ามันเป็นลูกที่ทำให้ คนไทยทุกคนมีความสุขก็ก็ถือว่าเป็น
ใช่ใช่ใช่
อ่า เป็นลูกที่ยอดเยี่ยมครับผม
อืมอืม
อืมอืม เคยเห็นวังยิงลูกอย่างนี้บ้างไหมก่อนที่ในในที่เล่นทีมชาติกันมาหรืออะไรกันมาเนี่ย
เอ่อ ปกติวังก็ยิงยิงไกลดีอยู่แล้วครับ ทั้งเท้าซ้ายทั้งขวา
อ่า
ก็มีบ่อยๆ
อืม
มีเรื่อยๆ ก็มีให้เห็นเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ
อืม
อืม
แต่เรื่องการยิงไกลเขาอันนี้เป็น เขาเรียกอะไร ชื่อเขาเลยแหละ การันตีได้ว่าธวัชชัยต้องยิงไกลวางบอลอะไรไกลอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อืม
อืม
อืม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 เพราะว่าเขาบอกว่าคุณคุณเขี่ยบอลได้ได้น้ำหนักทิศทางอะไรได้หมดเขาชมคุณมาก
เอ๊ะก่อน แต่ก่อนก่อนหน้านี้ไม่เคยชมอย่างนี้นะครับ
เอาจริงดิ
อ๋อแสดงว่าพูดออกรายการอย่างเดียว
เขาออก
เอ่อ ไม่เคย ไม่เคยพูดถึงเลย อ๋อเดี๋ยวนี้มาพูดถึงแล้ว
เหรอ อ่าใช่ดิ
ครับผม
<laughs> แสดงว่าตอนนั้นคือเขาเขาเอาแต่ชื่อเขาอย่างเดียวเลย
อ่า ใช่ใช่เพราะยิงเข้ายังวิ่งยิงเข้ายิงเข้ายังวิ่งหนีผมเลย ผมไม่ตามอะตามไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยจริงดิโอ้โห
จริง ก็เห็นแล้ววิ่งรอบสนามเลยอะไม่รู้อะไรยังไงวิ่ง
อ่ะเดี๋ยวถามโค้ช
เอ้ยผมอยากรู้เนี่ยผมอยากรู้เรื่องนี้มากเพราะผมก็อยู่ในสนามแต่วันนั้นก็วิ่งออกมาในสนามออกวิ่งออกนอกสนามเลยใช่ไหม
อืม
แล้วก็วิ่งไปรอบ
ใช่วิ่งวิ่งไปรอบสนามเลย
อืมอืม
ไม่รู้เอาแรงมาจากไหนทั้งที่น่าจะหมดน่าน่าจะหมดแล้วนะผมว่ารอบนั้นนะ
ใช่ เก้าต่อสิบเอ็ดด้วยใช่ไหมแล้วเล่นกับเกาหลีอีกต่างหาก
ครับ
นี่เป็นแมตช์ความทรงจำของโค้ชโอ่งเลยใช่ไหมแมตช์นี้
ใช่ใช่ครับเพราะวันนั้น เขาเรียกวัน แข่งที่กรุงเทพด้วยใช่ไหมครับมันมัน
อ่าราชมังคลา
แฟนบอลก็เต็มสนามมัน
อืม
ยิ่งแล้วเราเพิ่งเริ่มเหมือนคล้ายๆเพิ่งมาแข่งสนามราชมังคลาด้วย
อ่าอ่าอ่า
มันจะเป็นอะไรที่ที่แบบ
น้ำสุปแต่ก่อนหน้านี้ก็เก่งน้ำสุปมาอ่ะ
คนเต็ม คนเต็มสนามใหญ่มากแล้วก็คนดูเยอะมากมันก็เป็นอะไรที่น่าประทับใจครับผม
อืม อืมอืม
อืม
อันนี้ผมจะถามต่อวันก่อนผมถามเขาว่าถ้าสมมติว่าเอาทีมไปเจอกับโค้ชโอ่ง คุณจะพูดอะไรกับเขาไหมก็บอกว่าถ้าในเกมก็เต็มที่แต่ถ้านอกสนาม ก็ยาวก็คือคุยกันยาวจริงไหม
ก็มีแต่ถ้าสมัยก่อนก็ใช่แหละถ้าถ้ารุ่นอยู่อ่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าตอนนี้ก็นานเจอกันทีครับก็ธรรมดา
ธรรมดาแล้วใช่ไหม
อ๋อ
มันก็มีสังสรรค์มีอะไรกันอยู่แล้วมีเรื่องเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ต่างคนต่าง คุมทีมนะซึ่งไม่ได้ไม่ได้เจอกันอยู่แล้วนานๆหลายๆเดือนจะเจอกันทีก็ก็มีบ้างครับมี
อ่า อ่า อ่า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  อ่า อ่าอ่าใช่ใช่
ตอนนี้บีจีเป็นไงบ้างครับโค้ชโอ่ง
อ่าไปเรื่องทีมบ้างไปไปเรื่องทีมบ้างอ่ะ
ในช่วงโควิดสิบเก้า
ฮัลโหลครับ
ตอนนี้
อ่า
ทีม บี จี เป็นไงสภาพทีมสภาพนักเตะในช่วงโควิดอย่างนี้
อ่าก็ช่วงนี้ต้องแยกกันซ้อมก่อนนะครับ ซ้อมที่บ้านซ้อมอะไรอย่างนี้ก็ตามนโยบายรัฐบาลนะครับก็ต้องต้องรออีกทีหนึ่งว่าว่าจะมีการปรับตัวยังไงก็เห็นว่าอาจจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะครับก็ ก็น่าจะเป็น สิ่งที่ดีเพราะว่าจริงๆแล้ว ล้าง ไม่ได้เข้าสนามมาก็ ร่วมสองเดือนแล้วนะก็คิดถึงฟุตบอลเหมือนกันครับผมแต่ก็ก็คิดว่านักบอลทุกคนก็เพราะเรา
อืม คือ
แยกซ้อมจริงซ้อมที่บ้านจริงแต่ว่าเราเราเช็ค เรื่องน้ำหนักตัว ไขมันอะไรกันตลอดนะครับ
อืม
รวมทั้งอาหารการกินโภชนาการเราก็เช็คกันตลอดครับมีรายงานกันมาตลอด
อืม คิดว่า บี จี ในปีนี้ครับโค้ชโอ่งครับวางเป้าไงบ้างหลังจากกลับมาจากโควิด
ก็ ก็เป้าก็ยังทำให้ ถึงเราจะเพิ่งขึ้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าณตอนนี้ด้วยผลงานสโมสรอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีเราอยู่ในฟอร์มที่ดีอยู่ก็คือความคาดหวังก็คงทุกคนคงคาดหวังให้เราอยู่ในระดับที่ที่ดีๆที่สูงนะฮะอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่า ก็ต้องดูอีกทีว่ามันอาจจะ เขาเปิดโอกาสให้มีการเปลี่ยนแปลงนักเตะด้วยซึ่งตรงนี้ยังยังไม่ได้คุยกันกับผู้บริหารนะครับว่าว่า
อืม
ท่านจะเอายังไงหรือจะเอาแบบไหนอันนี้ก็ต้องรอดูอีกสักพักระยะหนึ่งครับผม
อืม โค้ชโอ่งครับเขาบอกว่ามีทีมหัวตารางเนี่ยที่ตอนก่อนหน้านี้มีข่าวว่าสนใจดิเอโก้และชื่อ บี จี หนึ่งในนั้นเนี่ยโค้ชโอ่งคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง
เออจริงๆแล้วไม่ไม่เคยรู้เรื่องนะครับก็ไม่เห็นผู้ใหญ่อะไรผู้บริหารอะไรมาสะกิดเลยอ่าแต่เพียงว่า
อืม
อ๋อจะเอามาได้เหรอที่โค้ชเงินเดือนตั้งเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมัน
อืมจ้ะ
ลงทุนไปมันจะใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าถ้าถ้าคือความคิดส่วนตัวนะฮะ
อืม ครับ
อ่า
แต่ถามว่าเป็นผู้เล่นคุณภาพไหมแน่นอนแหละเขาก็ถือว่า
อืม
เรายิงอันดับหนึ่ง ที่เคยอยู่ในเมืองไทยได้ครับ
อื
อืม
มแสดงว่าตอนนี้ บี จี นี่คือนักเตะน่าจะชุดเดิมเล่นไทยลีก
คือหลักๆก็ชุดเดิมนะครับแต่ว่าถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็
อืม
ผู้บริหารคงเรียกคุยเรียกประชุมเร็วๆนี้นะครับผมว่า
อืม
ผมว่าก็ ส่วนหนึ่งน่าจะรอฟังข่าวด้วย ตอนนี้ยังเงียบอยู่ยังไม่มีการเรียกคุยเรียกอะไรเพราะว่าก็คงต้องซ้อมอย่างนี้ไปก่อนรอช่วงที่เขาเริ่มเขาเรียกอะไรผ่อนคลายให้ว่าเราจะซ้อมเป็นคุกได้บ้างไหมเป็นอะไรได้บ้าง
ครับ
อืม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 
ไหมแค่นั้นเองครับผมก็ต้องรอช่วงนั้นก่อนครับ
โค้ชโอ่งฮะมีคนถามมาว่าโค้ชโอ่งเนี่ยเคยไปเล่นเวียดนามใช่ไหมเขาถามว่าที่มีข่าวเนี่ยเวียดนามวีลีกจะทุ่ม
ใช่
นักเตะไทยไป ค้าแข้งในปัจจุบันเนี่ย ทีมจากเวียดนามเขากล้าทุ่มเงินให้นักเตะไทยเป็นล้านไหมฮะโค้ชโอ่ง
ถ้าแต่ก่อนมันคงไม่ได้คงไม่ใช่เพราะว่า แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่แน่นะครับเพราะเวียดนามเนี่ย ผู้เล่น ตัวทีมชาติตัวหลักๆในทีมชาติเขาก็ผมว่ารายได้เขาค่อนข้างสูงพอสมควร
อืม
มันก็อาจจะมีทีมที่ กล้าทุ่มจริงๆอาจจะอาจจะมีนะครับเพียงแต่ว่าเขาจะเอาเราจริงหรือเปล่าแค่นั้นเองผมผมก็
อืม
อืม
ได้แต่ฟังข่าวผมเห็นว่ามีทีมไหนจริงจังที่จะติดต่อนักเตะไทยไป
อืม
ไปเล่นที่นั่นครับ
อืม
อืม อีกคำถามหนึ่งจะถามว่าดิฟเอ่อเวียดนามเขาบอกว่าเขา จะครองเจ้าไอ้บอลอะไรนะ
ซูซูกิครับ
ซูซูกิแล้วเนี่ยโค้ชโอ่งเคยเจอเวียดนามมาอยู่เวียดนามมองยังไงครับ
ผมว่าอันนั้นเป็นความความตั้งใจเขามากกว่าความ
อ่าอ่าอืมอืมอืม
เขาเรียกอะไรอ่ะ ช่วงนี้อาจจะดูว่าทีมชาติไทยเขามีผลงาน
ไม่ดีอ่าอ่า
ดีกว่าเราแต่ผมว่าลึกๆแล้วมองยังไงก็ผมว่านักเตะเราถ้าคือเรื่อง ฝีเท้าอ่ะผมไม่ไม่กลัว
อืม อืม
ไม่ไม่ไม่คิดว่าเราจะด้อยกว่าเขานะผมว่าดีกว่าความเข้าใจเพียงแต่ว่าเวลาลงในสนามจิตใจความมุ่งมั่นความทุ่มเท
อืมอืม อืม อืม
คือประมาทเขาไหมคิดว่าเขา
อืม
อืม
อ่อนกว่าเราไหมเพราะว่าเจอกันหลังๆสุดเนี่ยผมว่าฝีเท้าหรือว่าเทคนิคอะไรต่างๆผมว่าไม่ไม่เราไม่ได้เป็นรอง
อืม ครับ
อ่า
เพียงแต่ว่าจิตใจความมุ่งมั่นในสนามมากกว่าที่ที่เขาดูดีกว่าแค่นั้นเอง
อืม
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 เราอาจจะชะล่าใจไปหรือเปล่าเราคิดว่าลีกเรา สูงกว่านะ คือลีกอ่ะผมดูยังไงก็สูงกว่าดีกว่าอยู่แล้วในระบบในลีกไทย ครับเพียงแต่ว่า
ครับ
ไปคิดว่าเขาต่ำชั้นกว่าหรือเปล่าเพราะลงในสนามเนี่ยเหมือนชะล่าใจไปไปนิดนึง
อืม
นิดนึง เพราะว่าแน่นอนอ่ะเวียดนามเขาเคยแพ้เรามาตลอดเนี่ยเขาความ
อ่าอ่าใช่
อืม
ตั้งใจเขาเนี่ยมันสูงอยู่แล้วเขามาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน
ใช่ใช่ อืม อืมอืม
อืม
แม้แต่จะเจอกันทุกวันเนี่ยขอให้เจอกันอีกทีผมว่าเขาก็ยังเกินร้อยนะเพียงแต่เราแค่นั้นเองลงไปในสนามเราจะปรับ
อืมอืม
ทัศนคติของเรายังไงเพราะว่ายังไงผมเชื่อว่าฝีเท้าคุณภาพทักษะอะไรต่างๆหรือว่าเป็นเรื่องฟิตเนสอะไรต่างๆของเราค่อนข้างจะ โดยรวมแล้วเราดีกว่าเขาอยู่แล้ว
อื
อืมอืม
ม โค้ชโอ่งครับมีคนถามมาว่าสมัยเตะบอลเนี่ยมี มีคู่ขาไหมที่เล่นแล้วรู้ใจฮะ
ส่วนใหญ่มันก็เป็นชุดทีมทีมเพราะว่ารู้ใจเล่นกันมานานนะครับ
อืม
เห็นว่าเราเราไม่ได้ fix ตรงนั้นนะเพราะว่า ทีมทีมเนี่ยมันก็เริ่มกลายเริ่มเอาผสมผสานจาก รุ่นพี่เราด้วยที่ไม่ใช่ทีม
อ่า
อืม
ทีมด้วยใช่ไหมมันก็เริ่มผสมผสานเราก็เจอกับ
อ่า
ผมเจอมาหลายเวอร์ชัน
อ่าใช่ใช่
ครับ
เล่นค่อนข้างนานพอสมควรก็จะได้เจอกับ
ใช่ อืม
ทั้งรุ่นเดียวกันรุ่นน้องทั้งรุ่นพี่อะไรเงี้ยก็
อืมอืม
จริงๆก็เล่นได้กับทุกคนไม่ไม่ไม่ถึงกับว่าเออรู้ใจมีคู่ขาที่รู้ใจแต่ว่าถ้าจะให้จริงๆก็น่าจะเล่นกับใครนานที่สุดก็คงตะวันธวัชชัยซิโก้อะไรประมาณเนี้ย
อืม
อ่าอ่าอ่า
ที่เล่นด้วยกันกรอบผมด้วยกันนานมากครับ
ครับ
มีคนถามว่าฉายานะซ้ายตะขอนี่มีที่มาที่ไปไงฮะ
ล็อกล็อกล็อกใช่ป่ะ
ผมไม่ทราบก็ได้ สายตะขอ
ยังไงนะล็อกอะไรนะ
ล็อกถล
คือ
ล็อกสลัมอะ
คือ คือเราใช้เท้าขวาไม่ไม่เป็นอ่ะไม่ค่อยอ่ะก็ใช้เท้าซ้ายอย่างเดียวส่วนใหญ่จะบล็อกจะ
ำอ่า
พาบอลเปลี่ยนทิศทางยังไงก็ต้องใช้เท้าซ้ายมันเลยดูเหมือนว่า เป็นล็อกปุ๊บหักหลบเขาได้อะไรเงี้ยผมว่า
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
จริงๆมันเป็นผมว่ามันจุดด้อยมากกว่านะเล่นใช้เท้าเดียว
<laughs> เฮ้ยจุดเด่นเลยล่ะ
<laughs> จุดเด่นซ้ายตะขอ
ครับครับ
อ่าโอเค
อ่ะก็เดี๋ยว รบกวนเวลาโค้ชโอ่งแค่นี้เดี๋ยวให้โค้ชโอ่งนะฝากถึงแฟนบอล
อืม
บี จี หรือแฟนบอลชาวไทยกันหน่อยครับกลับมาเจอกันฟุตบอลอีกครั้งหลังโควิด
ครับก็แฟนบอล ทั้งประเทศไทยแหละครับ
ครับ
ก็ขอให้ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาแต่ว่ารู้ว่าทุกคนคิดถึง ไม่ว่าแฟนบอลนักฟุตบอลเองโค้ชสตาฟโค้ชผู้บริหารอะไรทุกคนก็อยากให้ฟุตบอลกลับมาเองแต่ละ เราต้องก็ต้องดูว่าความปลอดภัยมัน safety ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยัง
ครับ
ก็ต้องอดใจกันอดทนนะแล้วก็ขอให้ทุกคน ช่วยดูแลตัวเองนะครับช่วยดูแลสังคมด้วยว่าว่าเราต้องทำตัวยังไงในกติกาของ สถานการณ์อย่างนี้นะครับผมก็หวังว่าฟุตบอลจะได้กลับมาเร็วๆได้เจอแฟนบอล ทุกคนจะได้มีความสุขในการเชียร์ในทีมรักของตัวเองนะครับ
ครับผม
ครับผมครับขอบคุณครับพี่โอ่งครับ
ครับขอบคุณมากครับผมครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
ครับครับครับ
อ่ะก็
จริงแล้วผมกับโค้ชโอ่งนี่ผมรู้จักมาตั้งแต่ผมอยู่ชลบุรีนนท์
อยู่อยู่อยู่
ชลบุรีตอนนี้ก็ผมอยู่ที่ชลบุรีโอ่งนี่เขาไปก่อนก็เล่นใน
ให้ค่ะ
กีฬาแห่งชาติเขตสองนครนายก
เหรอ
คุณวิทยาศักดิ์วิทยาพโลไทยซึ่งเสียชีวิตไปแล้วเป็นโค้ช
อืม อ่า
อ่าผมก็ไป
แล้วไงต่อ
สิงสถิตอยู่ในบ้านเขามั่งอะไรมั่งเนี่ยโอ่งมันก็เพิ่งมามันก็เป็นเด็กอยู่
เหรอ อ่า
เออมาเล่นบอลเล่นอะไรมาแล้วหลังจากนั้นมาก็เข้ามาในกรุงเทพนะ
ครับ
มันก็รู้จักกันมานานแต่ว่าจริงๆก็มามาตีมาทำข่าวกันจริงๆกันตอนนั้นเพราะตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้เป็นนักข่าวเขาเองก็เป็นเด็กมาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะก็มาเล่นมาอะไรกันได้ได้รู้จักกัน
อ๋อ อ่ะก็ผม
แต่ก็ต้องยอมรับว่าที่เขาบอกว่าซ้ายอ่ะมันซ้ายจริงๆแล้วขวามันไม่ได้ด้วยนะ
ครับ คือซ้ายอย่างเดียวเลย
ซ้ายอย่างเดียวที่บอกว่าซ้ายถ้ามันล็อกเนี่ยคือถลำอ่ะคือล่วงอ่ะคนที่ตามอ่ะ
เหรอ
คือล็อกเห็นจริงๆล็อก
ซ้ายตะขอซ้ายตะขอ
เออก็คือซ้ายมันจริงๆแล้ว ที่องค์บอกว่าอะไรนะเป็นจุดด้อยมันไม่ได้เป็นจุดด้อยนะบางทีมันก็เป็นจุดเด่นมาราโดน่าขวามันก็ไม่ได้ถูกไหม
ทำไม ใช่ ถูกต้อง
ใช่ไหม
อืม
เออ
แล้วแต่คนที่ถนัดนะผมว่า
ไม่มันถนัดแล้วมันใช้ประโยชน์ได้มากน้อยแค่ไหนด้วยไหมเราผมเท้าขวาเนี่ยผมก็ไม่ได้
ใช่
จับบอลผมยังลั่นเลยเห็นไหม
เท้าขวา
เออ
ไม่เห็นผมจับบอลผมเห็นนะจับลั่นทุกทุกทุกเท้าเลย
เอาไปเรื่องอื่นไป